ขออภัยมาช้าหน่อย วันนี้อาจจะโผล่มาเย็นๆค่ำๆนิดนึงขออภัยจริงๆวันนี้ติดภารกิจติดธุระส่วนตัวนะฮะไป หาซื้อ iPhone มา 16 ProMax ไปหาซื้อมา เห็นเขาว่ารุ่นนี้มันจะยาวๆหน่อยนะ มันจะได้ใช้งานสะดวกหน่อย แล้วก็โทรศัพท์เครื่องเก่ามันไม่ค่อยดีด้วย ก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวไปหา 16 ProMax รุ่นใหม่ๆ มาใช้ดีกว่าเผื่อแบบเดี๋ยวขาดการติดต่อกับเพื่อนอ่ะเผื่อเพื่อนจะแซวอะไรเผื่อเพื่อนอยากล้ออะไรแล้วเดี๋ยวมันแบบไม่ได้ยินอะไรเงี้ยฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ยินก็เลยต้องไปซื้อ เครื่องใหม่ 16 ProMax นะฮะ <laughs> เอานะฮะจบไปเมื่อคืนลิเวอร์พูลบอร์นมัธโอ้โห ก็ถือว่าสวยสดงดงามกลับมาอยู่ในเส้นทางกลับมาอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาว่ากันในรายละเอียดในเกมนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ ขอบคุณด้วยเลยนะครับกับ FC Mobile นะฮะ สายเกมเมอร์ คอเกมเมอร์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ใครมีติดเครื่องไว้รับรองว่าหายห่วงแน่นอนนะฮะ ใครที่เป็นคอเกมสายเล่นเกมก็โหลดติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับ รับรองดีทุกที่แน่นอนฮะสำหรับ FC Mobile นะครับ และขอบคุณด้วยครับกับ Avery Dennison นะครับ มั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ Avery Dennison ที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลกนะครับ เข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามลิงก์ตามอะไรที่ผมแปะไว้ให้ตามรูปที่ผมขึ้นไว้ให้นี่เลยนะครับสำหรับ Avery Dennison ฝากไว้ด้วย แล้วก็ LDC Dental ครับ ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางความปลอดภัยสูง ฉลองครบรอบ 30 ปี แล้วก็เป็นการก้าวสู่ปีที่ 10 ของการเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ จับมือกับ Invisalign ฮะเครื่องมือจัดฟันใสอันดับหนึ่งของโลก ร่วมกันจัดแคมเปญใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ เพียงแค่จัดฟันใสที่ LDC ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ รับไปเลยฟรีๆครับ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชค ไม่ต้องเสี่ยงทายใดๆทั้งสิ้น รับไปเลยฟรีๆ ตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก 3 คืนที่ลอนดอน และบัตรเข้าชมฟุตบอล 1 คู่ครับ นั่นก็คือเชลซีพบกับลิเวอร์พูลย้ำว่าฟรีทุกเคส ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอจับรางวัลใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ห้องพักก็พักที่ลอนดอนนะครับ เป็นห้องพักแบบพักคนเดียวด้วย พักเดียวด้วย แล้วก็ยังสามารถโอนสิทธิ์การเดินทางให้กับท่านอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ สิทธิ์จัดฟันใสพร้อมไปดูบอลที่อังกฤษสามารถผ่อน 0%ได้อีก 6 เดือนต่างหากนะครับ แจกหนักขนาดนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดแล้วนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ LDC Dental ทุกสาขาทั่วประเทศ 027893050 นะครับ 027893050 หรือว่าจะแอดไลน์ไปก็ได้ที่ LDC Dental เช่นเดียวกับทาง Facebook LDC Dental นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ ldcdental.com นะครับ จัดฟันใส Invisalign ที่ LDC ได้ไปดูบอลที่อังกฤษฟรีไม่ต้องลุ้นนะครับ เอาละครับ อย่างที่เกริ่นไปนะฮะก็แซวช่วงต้นนี้ก็แซวก็หยอกเพื่อนรัก สักนิดนึงก็แล้วกันนะหลังจากที่เมื่อคืนเขาเสมอมานะฮะก็เลยอ่ะแซวซะหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าอันดับตารางมันก็ห่างกันอยู่นะฮะเราเป็นจ่าฝูงแต่ไม่รู้ว่าคืนนี้ ก็คงตกแหละมันตกแน่ๆล่ะคืนนี้ไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกมันตกแน่ๆล่ะแต่ว่า เพื่อนเราเพื่อนรักเราตอนนี้เป็นจ่าฝูงแดนใต้อยู่เขาว่ากันอย่างนั้นโซเชียลเขาว่าอย่างนั้นนะผมไม่ได้เป็นคนพูดนะโซเชียลเป็นคนพูดว่าเอ้ยคุณเป็นจ่าฝูงแดนใต้ คือเพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ยอมคน คือพอเราขึ้นไปเป็นจ่าฝูงจ่าฝูงเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมเขาก็ไม่ยอมเขาก็แบบ ก็ต้องมีเลขหนึ่งด้วยแต่ดันมีเลขหนึ่งสองตัว ก็เป็น11ก็คือแบบเป็นคนไม่ยอมคนอ่ะเพื่อนคนนี้เป็นคนไม่ยอมคนอ่ะคือแบบว่าพอเห็นเราหนึ่งก็จะหนึ่งด้วยก็แบบขอหนึ่งสองตัวอะไรอย่างเงี้ย จริงเลย หยอกเล่นนะเพื่อนรักหยอกเล่นนะเพื่อนรักอ่ะกลับเข้ามาเข้าเรื่องเข้าราวกัน liverpool เมื่อคืนเกมกับบอร์นมัธ ทุกๆคนตั้งเป้าแล้วก็ตั้งความหวังที่จะทำให้เกมมันออกมาดีขึ้นจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ ก็กล้าแพ้ฟอเรสต์ในบ้านในเกมที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับซึ่งเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่กลับมาได้หลังจากที่กลางสัปดาห์เจอกับเอซีมิลานในเกมแชมเปี้ยนลีกแล้วเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วทำให้เกมนี้ ทุกคนดูมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเป็นพิเศษทำให้ทีมได้กลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งหนึ่ง ต้นเกม บอร์นมัธมาเปิดสู้มา press สู้เลยแล้วก็ต้องใช้คำว่าสร้างความ ปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับนักเตะ liverpool ได้เหมือนกันแล้วก็เกือบจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยนะแต่โชคดีที่มันเป็นลูกล้ำหน้าไปซะก่อนไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกมนั้นโดนขึ้นนำไปก่อนรูปเกมจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมจะง่ายแบบนี้ไหมจะกลายเป็น outclass แบบนี้ไหมจริงๆเมื่อคืนก็จะใช้คำว่า outclass ก็อาจจะ แหมมันก็จะดูไม่ให้เกียรติบอร์นมัธไปคือต้องชื่นชมบอร์นมัธด้วยซ้ำคือ มาไม่ได้มาเพื่อตั้งรับใช้คำนี้กันแล้วกันจริงๆหลายคนคาดการณ์ว่าเฮ้ยบอร์นมัธเห็นฟอเรสต์โมเดลมาแล้วต้องมาเล่นตั้งรับต้องมาโน่นต้องมานี่ต้องมานั่นให้เหมือนฟอเรสต์แต่กลายเป็นว่าเฮ้ย เขามาสู้อ่ะเขาเปิดเกมสู้ซึ่งทุกอย่างมันเลยเข้าทาง liverpool ยิ่งพอรอดการเสียประตูแรกไปด้วยแล้วเนี่ยทำให้ liverpool มั่นใจขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็กลับสู่เกมของตัวเองได้นะฮะก็ต้องชื่นชมบอร์นมัธกับเครดิตที่ต้องให้เลยนะหลังจากโดนนำห่าง 3-0 น่ะยังพยายามจะเปิดเกมรุกอยู่เลยครับบอร์นมัธก็ชื่นชมนะโชคดีที่ liverpool ได้ประตูไปตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วหลายคนก็คิดกันว่าน่าจะเป็นเกมที่ง่ายเป็นงานที่ง่ายหน่อยสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ว่าบอร์นมัธก็ถือว่าต้องได้รับคำชมกับการที่มาเปิดเกมแรกมาเปิดเกมสู้แต่สุดท้ายด้วยคุณภาพของตัวผู้เล่นด้วยคุณภาพของตัวนักเตะก็ต้องยอมรับว่ามันยังมีช่องว่างกันอยู่พอสมควรนะครับ 11 ตัวผู้เล่นที่ลงสนามเมื่อคืนก็มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์แทนอริซอนเบเกอร์แนวรับไม่มีเปลี่ยนนะครับเทรนต์โกนาเต้ฟานไดมีโรเบอร์สันสลับซิมิการ์ดเมื่อเกมกลางสัปดาห์นะแดนกลางกราเฟนแบก โซบอสไลแล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เหมือนเดิม3ประสานแดนหน้าดาวินนูนเยสลงมาแทนดิเอโกโชต้าครับซ้ายขวาก็เป็น หลุยส์ดิอาซแล้วก็โมซาร่าตามลำดับไปอ่ะก็หลังจากที่ liverpool ไม่เสียประตูก็เป็นทางด้านหลุยส์ดิอาซโชว์นะ ลูกแรกเนี่ยเป็นบอลยาวจากโคนาเต้แล้วก็เอาบอลลงสวยบอล2ดีแล้วก็ต้องโทษเกป้าด้วยที่ออกมาไม่ดูตามาตาเรือแล้วก็ออกมาไม่ดูจังหวะจากโคนาแดงสิ้นสุดท้ายก็โดนหลุยส์ดิอาซ ลงโทษไปพอได้ประตูขึ้นนำเร็วประตูที่2ก็มาแบบติดๆกันเลยนะครับลูกนี้ก็ต้องชมจังหวะการทำเกมการต่อบอลที่รวดเร็วจนมาถึงหลุยส์ดิอาซแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไป สุดท้ายประตูที่3ก็เป็นบอลเร็วแล้วก็การทำเกมรุกที่แบบเฉียบขาดของ liverpool อีกครั้งหนึ่งบอลยาวมานุนเยสมงตั้งให้ซาร่าเบิ้ลคืนให้กับดาร์วินนูนเยสแล้วก็เข้ากรอบเขตโทษ ปั่นด้วยซ้ายบอลโค้งๆเข้าประตูไปอย่างสวยงามจบครึ่งแรกด้วยสกอร์3-0ที่ ขาดตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังจริงๆก็น่าเสียดายที่ไม่มีประตูเพิ่ม น่าเสียดายทั้ง2ทีมนะ liverpool ก็ควรจะได้เพิ่มบอร์นมัธเองก็ไม่ใช่ว่าไม่ควรจะได้นะอาจดีที่ควินเคเลเฮอร์ก็ยังคงเป็นที่พึ่งได้อยู่เสมอไม่แปลกใจทำไมสโมสรถึงยังไม่ยอมขายควินเคเลเฮอร์ถ้าไม่ได้ราคาที่เหมาะสมจริงๆเพราะว่า ต้องยอมรับว่านี่คือมือสองที่เราค่อนข้างอุ่นใจมากครับเวลาที่ลงสนามมาแทนอลิสันเบเกอร์แทบจะไม่มีความรู้สึกแตกต่างเลย อ่ะ liverpool ก็จบเกมนะชนะบอร์นมัธไป 3-0 ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวคืนนี้เดี๋ยวซิตี้เขาจะเจอกับเซนอนไม่ว่าผลจะเป็นยังไงมันก็มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของจ่าฝูงแน่ๆแหละแต่อย่างน้อยๆนี่คือหนึ่งเกมที่ ทำให้ liverpool กลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่านัดที่แล้วมันจะกล้าแพ้กล้าที่จะปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากก็ตามสุดท้ายอย่างน้อยๆเราได้เห็นแล้วว่าเวลาเกิดปัญหาอาร์เนอร์ สล็อต แก้ไขได้ยังดึงหัวจิตหัวใจของลูกทีมกลับมาอยู่ในเส้นทางได้ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ต่อไปกันละกันทีนี้เนี่ยเรื่องของตัวผู้เล่นก็ต้องน่าเห็นใจหลายๆคนเหมือนกันดิโอโกโชต้าออกสตาร์ทก่อนช่วงต้นซีซั่นพอเริ่มมีเกมไหนที่ฝืดๆก็ส่งดาร์วินนูนเยสลงมาแล้วก็ทำประตูได้โคดี้กัปโปไปดีกับทีมชาติมาแต่ว่าหลุยส์ดีอาซก็ดีเหลือเกินกับสโมสรณชั่วโมงนี้นำเป็นดาวซันโวของสโมสรจะ drop มัน drop ได้ไหมนะก็ drop ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรอโอกาสต่อไปโดยเฉพาะในเกมรุกนะตอนนี้ผมถือว่า เป็นผลดีกับแฟนบอลเป็นผลดีกับสโมสรฮะเพราะว่าทุกคนกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วก็ต้องขับเคี่ยวแล้วก็แข่งแย่งกันเพื่อจะลง เป็นตัวจริงให้ได้ก็ถือว่าผลดีกับสโมสรไปก็แล้วกันทุกคนขอให้อยู่ในฟอร์มที่มันดีแบบนี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับอ่ะในเมื่อ ทีมฟอร์มดีแบบนี้ยังไงก็ ไม่อยากจะให้พลาดนะเพราะว่าอยากจะให้ไปดูทีมที่เขาฟอร์มดีแบบนี้กันแบบเต็มสองตาซะหน่อยนึงนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมเองกับบก.ชัยสุดยอดนักพากย์มือหนึ่งของ True Vision เนี่ยจัดทัวร์นะ คือใครที่เป็นแฟน liverpool อยากให้ไปเห็นกับตาจริงๆยิ่งฟอร์มดีๆแบบนี้นะ รีบจองเลย เพราะว่าถ้ามันดีไปกว่านี้อีก เดี๋ยวตั๋วแพง เรื่องของเรื่องตอนนี้ผมกับพี่ชัยเนี่ยจัดทัวร์แล้วก็เป็นราคาที่แบบ Early Bird อ่ะคือ 2 คู่180,000ดูคู่เดียวก็ได้ ดูคู่เดียวก็ได้ ดูคู่เดียวก็ตัดยอดเงินออกไป ใครสนใจก็แอดไลน์ไปพูดคุยก็ได้ หรือจะโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ 0651585165 ฟอร์มกำลังดีๆ ไม่อยากให้พลาดของดีกัน ไปดูบอลด้วยกัน รับรองสนุกแน่นอน พาเที่ยว พากิน พาช้อปปิ้ง เรียกว่าครบทุกสิ่งทุกอย่างที่ทัวร์ดีๆ ควรจะมี รับรองหาไม่ได้ที่ไหนแน่นอน JACKLEKK กับบก.ชัย เดี๋ยวพาไปเที่ยว ยิ่งทีมฟอร์มดีแบบนี้นะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆย้ำเลยไม่อยากให้พลาดอ่ะใครมีกำลังติดต่อเข้ามา รีบจับจองที่เข้ามาผ่อนได้ด้วยที่สำคัญนะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ปิดท้ายแค่นี้นะ ใครอยากไปดูบอลแบบเต็มๆ2ตากับบก.ชัยแล้วก็ JACKLEKK ฝากไปด้วย อย่าลืมโทรไปตามที่บอกก็แล้วกัน 02ไม่ใช่ 02 065 158 5165 ส่วนไลน์แอดก็ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลย แอดกันเข้ามาแล้วก็สอบถามไปทางแอดมินได้นะครับ ขอบคุณด้วยกับทาง BC Journey ที่ทำทัวร์ดีๆแบบนี้แล้วก็ให้ JACKLEKK แล้วก็ให้พี่ชัยได้พาทุกๆท่านไปดูบอลพร้อมๆกัน ขอให้มากันเยอะๆรับรองเดี๋ยวดูแลอย่างดี ดูแลดุจญาติมิตรไปเลยนะฮะไปแล้ววันนี้หมดเวลาขอตัวไปเล่น iPhone 16 ProMax ก่อน ยาวปื๊ด ยาวปื๊ดนะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายปูนปูน